สถาบันการสร้างชาติ Nation-Building Institute
กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปครับกราบสวัสดีอาจารย์เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์อาจารย์ที่ปรึกษากราบสวัสดี พี่ๆ NBI ทุกท่านนะครับกราบสวัสดีเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับผมธนาวุฒิโต๊ะทองครับตัวแทนจากโปรตุเกส10นะครับวันนี้ขออนุญาตมานำเสนอในฝั่งวิชาการเรื่อง Thailand Digital Economy นะครับก่อนนำเข้าสู่เรื่องราวการสนทนามีคำถามครับว่าพี่ๆทุกท่าน เป็นเหมือนผมไหมตอนเช้าตื่นมาต้องรีบเช็คโทรศัพท์ ผมเป็นแบบนี้มา5ปี10ปีละ มันกลายเป็นวัฒนธรรมเป็นบริบทชีวิตของผมไปละแล้วผมเชื่อว่าพี่ๆหลายๆคนเป็นเหมือนผม คนในประเทศไทยประชากรในโลกที่ใช้โทรศัพท์มือถืออยู่เป็นเหมือนผม ผมคิดว่าสิ่งนี้มันกลายเป็นบริบทที่เกิดจากการขับเคลื่อนโดยกลไกหรือระบบ แบบใดแบบหนึ่งซึ่งทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่า เราติดแล้วเราสบายแล้วเราใช้มันเป็นประจำ ผมคิดว่าถ้ากลไกแบบนี้มันเป็นกลไกที่สร้างความสำเร็จ ในการทำให้เกิดบริบทใหม่ๆมันก็น่าจะเป็นกลไกที่ดีในการนำมาใช้ สร้างชาติเพื่อให้กลายเป็นชาติอารยะได้ง่ายและเร็วเหมือนกัน ฉะนั้นอย่างที่อาจารย์เกรียงศักดิ์ได้เคยนำเสนอไว้นะครับว่าการสร้างชาตินั้นประกอบด้วยการสร้างคนระบบและบริบท ที่มีการ เอื้อและเกื้อหนุนกันผมอยากจะขอนำเสนอในมุมมองของ Digital Economy ครับว่ามันสามารถมาเป็นกลไกและระบบในการช่วยสร้างชาติให้อารยะได้หรือไม่นะครับก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาครับเราลองดูนี่ครับเปรียบเทียบ Global Competitiveness ประเทศไทยเนี่ยอยู่อันดับ 40 สิงคโปร์นี่อันดับ 1 ของโลกจาก 141 ประเทศ ใน bar chart ข้างล่างที่เป็นสีสันต่างๆเนี่ยนะครับบอกให้รู้ว่าเรามีจุดเด่นและจุดด้อยที่แตกต่างกับสิงคโปร์อย่างไร ถ้าเราจะไต่จาก 40 ไปถึงอันดับ 1 ไม่ใช่เรื่องง่ายมันไม่เหมือนกับจากอันดับ 141 มาที่อันดับ 40 เพราะว่าในกฎ Pareto 80 20 แล้ว 28 อันดับแรกนั้นเขี้ยวและเข้มข้นมากถ้าเราจะไปสู่ชาติที่เป็นอารยะได้ มันมีเรื่องท้าทายให้เราต้องมาพูดคุยกันในวันนี้ ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยเห็น โลโก้พวกนี้ Amazon eBay YouTube Facebook Twitter อะไรก็ตามแต่พวกนี้เป็นบริษัทที่ไม่ได้เกิดมานานเหมือน Toyota เหมือน Ford เหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเหมือน GE เหมือนอะไรอย่างเงี้ยเขาเพิ่งเกิดมาได้ 5-10 ปี แต่การที่เขาเพิ่งเกิดมาแล้วเขาเติบโตได้เร็วขนาดนี้เขามีกลไกอะไรบางอย่างที่น่าสนใจ ลองดู valuation ครับใน S&P Index 500 กลุ่มบริษัทพวกนี้ครับมีความเหมือนกันยังไงครับตรงที่ว่าเขาได้ valuation มากกว่าบริษัทดิจิตอลทั่วไปธรรมดา 8-9 เท่า 8-9 เท่านี่ถือว่าไม่น้อยเลยนะฮะ ทำไมจึงมีความต่างขนาดนั้นทำไม valuation ก็ถึงเยอะทำไมมันมากกว่า market capitalization ก็มหาศาลขนาดนี้ บริษัทพวกนี้ครับ เขามีสิ่งที่เหมือนกันที่เรียกว่าแพลตฟอร์ม เขาดำเนินการภายใต้คอนเซปต์ที่นำ producer กับ consumer ครับผู้บริโภคและผู้ผลิตมาเจอกันแล้วเขา facilitate ครับให้เกิดการแลกเปลี่ยนคุณค่าเขาเป็นคนที่อยู่ตรงกลางเขาไม่ได้เป็นเจ้าของอะไรทั้งสิ้น Uber ไม่ได้เป็นเจ้าของแท็กซี่ Airbnb ไม่ได้เป็นเจ้าของโรงแรม Alibaba ไม่ได้เป็นเจ้าของร้านค้าอะไรเลย Facebook ไม่ได้เป็นเจ้าของคอนเทนต์สักอย่างหนึ่งแต่เขา facilitate ครับ สร้างให้เกิดการแลกเปลี่ยนแล้วคุณค่าของการแลกเปลี่ยนนั้นนะครับ คือสิ่งที่ contagious คือทำให้ทุกคนรู้สึกว่า โอ้ เนี่ยมันคือแพลตฟอร์มที่น่าใช้ มันตอบโจทย์ความต้องการของชีวิต มาดูนะครับว่าประมาณ 60%ของบริษัท billion dollar ที่เรียกว่ายูนิคอร์นเขามีลักษณะการทำงานแบบแพลตฟอร์มทั้งสิ้นเลย สิ่งนี้น่าสนใจครับ ทำให้เรารู้ว่าเทรนด์ของโลกนะครับ ถ้าจะเติบโตไปในตลาดขนาดใหญ่ คุณต้องไปกับธุรกิจแพลตฟอร์มเท่านั้น ดูอย่างในตลาดโลกครับ 126 ประเทศ 126 บริษัทยูนิคอร์นนะฮะเกือบ 60%ครับ <coughs> เป็นแพลตฟอร์ม ถ้านอกไปจากสหรัฐอเมริกาแล้วเนี่ย ดูเอเชีย จีน อินเดียสิฮะ 80-90%เป็นบริษัทที่เป็นแพลตฟอร์มทั้งสิ้น แล้วเขาเป็นยูนิคอร์นทั้งนั้นเลยนะฮะ ฉะนั้นบริษัทที่เป็นยูนิคอร์นรายได้เยอะ เขามองเห็นครับว่านี่คือโอกาสของการสเกลธุรกิจได้รวดเร็วมหาศาล สิ่งที่ทำให้แพลตฟอร์มแตกต่างไปกับธุรกิจ linear business ทั่วไปครับ linear คือธุรกิจที่เราเติบโตกันจาก A B C D นับไปเรื่อยๆครับ นั่นคือ ข้างล่างเลยฮะ <coughs> ผลิตของมาก็ขายของให้คนไปก็ต้องมีการผลิต งานบริการก็ต้องใช้คนมาบริการในลำดับที่ 2 ลำดับที่ 3 สร้างซอฟต์แวร์ในสมัยที่ซิลิคอนวัลเลย์รุ่งเรือง ก็ยังจำเป็นต้องใช้คนในการไปสร้างและไปขายและสร้างการรับรู้อยู่ดี แต่ในธุรกิจแพลตฟอร์มที่เป็นปัจจุบันนี้เราสร้างยอดขายมหาศาลที่เหนือไปกว่าบริษัทซอฟต์แวร์ใช่ครับ นั่นคือการ many make many sell มี engagement ของคนที่ผลิตและคนที่ขายขึ้นมาใช้บริการบนแพลตฟอร์มด้วยกัน เขาบอกว่าบริษัทที่มี asset เยอะ มีพนักงานเยอะเนี่ยมันโตเร็วสู้กับบริษัทที่ operate แบบแพลตฟอร์มไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะว่า marginal cost ของการมี user เพิ่ม 1 คนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตหรือผู้ขายผู้ใช้งานก็ตาม มันมีต้นทุนที่ต่ำมาก และนี่คือผลประโยชน์จากการที่เขาใช้ network effect แพลตฟอร์มเนี่ยน่าสนใจมากครับสำหรับการสเกลธุรกิจการทำให้ธุรกิจเติบโตและก้าวไว เรามาดูครับว่า หัวใจสำคัญของแพลตฟอร์มคืออะไร ข้างในเนื้อแพลตฟอร์มครับมี core transaction อยู่ ผู้บริโภคนะครับบริโภคของที่ผู้ผลิตผลิตมาอย่างมี อย่างตอบโจทย์ของเขานะครับ โดยที่แพลตฟอร์มเนี่ยสร้างระบบมา connect คนทั้งสองคนเข้าด้วยกัน แล้วก็บอกคนทั้งสองคนว่าถ้าใช้บริการฉันเนี่ยต้นทุนคุณจะถูกความปลอดภัยคุณจะมีตอบโจทย์อะไรหลาย ๆ อย่าง สร้าง value ให้กับผู้บริโภคและผู้ผลิตที่มาเจอกัน ฉะนั้น ในระบบแบบนี้ครับ core transaction จะสร้างระบบใหม่ขึ้นมาที่ตอบโจทย์ให้กับ user แล้วเมื่อระบบใหม่ตอบโจทย์ได้ในวงกว้างและ marginal cost ต่ำต้นทุนต่ำนะฮะ มันจะเกิดบริบทใหม่ขึ้นมา <coughs> สิ่งที่น่าเรียนรู้ครับวันนี้ก็คือว่า เรากำลังทำอะไรอยู่ เราอยากเติบโตไปอย่างรวดเร็วไหม ถ้าอยากเติบโตไปอย่างรวดเร็ว อะไรคือรูปแบบของแพลตฟอร์มที่เราควรจะต้องจับแล้วน้อมนำเข้ามาใส่ ในเรื่องของแพลตฟอร์มนั้นมันฉีกตำราของนักเศรษฐศาสตร์ไปหลายคนเลยครับ นักเศรษฐศาสตร์บอกว่า marginal cost ที่มันลดลงไปเรื่อยๆเนี่ย สุดท้ายแล้ว average cost curve มันจะต้องเด้งกลับ แต่ในขณะที่ธุรกิจแพลตฟอร์มครับ ยิ่งเทคโนโลยีมีราคาถูกลงไปมากเท่าไหร่ การเพิ่ม user ยิ่งสนุก แล้วก็ยิ่งเพิ่มได้มากขึ้นเท่านั้น average cost curve มันก็ต่ำลงไปอีกเรื่อยๆ นักเศรษฐศาสตร์เลยบอกว่าเอออันนี้ไม่เคยเห็นอาจจะต้องเป็นตำราใหม่ของเขาไปซะแล้ว และเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้แพลตฟอร์มเติบโตแล้วก็แซงหน้าธุรกิจที่เติบโตมา 30-50 ปีได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวกลายเป็นยูนิคอร์นขึ้นมาในโลก คำถามคือว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ครับ มีแพลตฟอร์มอะไรที่ match กับความต้องการของเราได้บ้าง เรามาดูนี่ครับ เทคโนโลยีแพลตฟอร์ม อย่างเช่นพวกใช้ Data Center ของ Microsoft ของ Google นะครับ ใช้ Computing Platform iOS Android อะไรก็ว่าไป Utility Platform ครับ มี Google Search Google Map <coughs> Interaction Network พวก Messaging ต่างๆ Facebook นะฮะ LinkedIn Twitter อะไรก็ว่าไป Marketplace ครับ ช่องทางการขายของออนไลน์ On Demand Platform ครับเรียก Grab เรียก Uber สั่งอาหาร พาไปส่งแท็กซี่ Crowd Sourcing Platform พวก Library ที่ฝาก <coughs> วิดีโอไว้ ฝาก ภาพใน Pinterest ไว้นะครับ หรือว่า Data Harvesting ฝาก Database ไว้และให้คนมาใช้ พวกนี้เป็น 8 แพลตฟอร์มในโลก ที่ 160 แพลตฟอร์ม business ใช้กันอยู่ อยากจะบอกพี่ๆทุกคนครับว่าถ้าเราคิดจะเติบโต ลองหาแพลตฟอร์มที่มีอยู่ในตลาดครับ แล้ว leverage ไปกับเขา เราจะได้ไปสู่เป้าหมายได้เร็วขึ้น มาดู ICT ครับ กระทรวงดิจิทัลของเรา วางแผน 20 ปีครับผมแบ่งเป็น 4 เฟสด้วยกันนะครับ มีการปูรากฐาน การเอาทุกคนเข้ามาให้เกิดความเสมอภาคในการใช้งาน แล้วเปลี่ยน transform ในระยะที่ 3 แล้ว สร้างตัวเองให้เป็น Digital Global Leader 20 ปีมันยาวนานมาก <coughs> ผมคิดว่าจริงๆแล้วน่าจะไม่ถึงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรามีกลไกสำคัญอย่างของกลุ่มสโลวาเกียที่ทำนี่ก็เป็นเรื่องที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรดิจิทัล ซึ่งเนี่ยจะทำให้ประชากร 85 คนไอ้ 85% ของประเทศเนี่ยหันมาใช้ <coughs> ขออภัยครับหันมาใช้ดิจิทัล และนั่นจะทำให้ เส้นทางของการเดินทางของกระทรวงดีอีนั้นสั้นลง นี่คือหลักหมุดครับที่เป็นหลักความคิดนะครับ อาจจะวางบนพื้นฐานปรัชญาอะไรก็ตามแต่แต่หลักความคิดนี้ก็กำหนดหลักปฏิบัติไว้มีหลักการที่ชัดเจนนะฮะแล้วมี milestone นะครับ แต่นี่ก็คือยังเป็นสิ่งที่มองดูแล้วยังอาจจะคร่าวๆไป เพราะว่าจริงๆแล้ว สิ่งที่เราอาจจะลืมมองข้ามไป ก็คือ เรื่องสำคัญ สะพานโชลูเตกาครับเป็นสะพานที่สร้างมาอย่างดีครับ แต่สร้างเสร็จแล้วปุ๊บ แทนที่จะครอบแม่น้ำ ฝนตกหนักแม่น้ำเปลี่ยนทิศครับ มันมีสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วไม่คาดฝัน เราลืมแล้วมองข้ามอะไรไปหรือเปล่ากลับมาดูตัวเลขตรงนี้ครับ สิงคโปร์ครับเปรียบเทียบกับไทย ผมขออนุญาตไฮไลท์เลยนะครับ สีเหลือง ในระบบสถาบันของเขานะครับเขาได้อันดับ 2 ของโลกนะ แต่ดูของเราสิฮะ อันดับ 67 ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ นี่คือความเข้มแข็งของฐานรากที่แท้จริง ไม่ใช่เรื่องของการนำแพลตฟอร์มเข้ามาใช้ ไม่ใช่เรื่องของการ สร้าง skill คนให้หนักหน่วง แต่มันเป็นเรื่องของความเข้มแข็งของสถาบันครับ เจาะลงไปอีก สถาบันเข้มแข็งคืออะไร ต้องมีความมั่นคง มี social capital ที่ดี มี good governance มีความโปร่งใส มีความเคารพเรื่องของสิทธิบัตรต่อกันและกัน และ corporate ในภาคเอกชนเองก็ต้องมี governance ที่ดีด้วย นี่คือสิ่งที่ไม่ควรจะลืม ถ้าเราจะทำแพลตฟอร์ม สิ่งนี้ต้องมาก่อนนะครับ ไม่งั้นฐานรากที่ไม่มั่นคงย่อมไม่สร้างยอดที่เติบโตได้ สรุปแล้วอยากจะสร้างชาติให้เป็นอารยะ ต้องไม่ลืม 2 อย่างครับ มีระบบที่ดี เอาแพลตฟอร์มที่ดีมาใช้ แต่ก็ต้องไม่ลืมที่จะทำฐานรากในระบบองค์กรให้เข้มแข็งด้วยนะครับ วันนี้ NBI ของเราครับ มี 2 อย่างที่น่าสนใจมากแล้ว มีเรื่องของ Rule and Standards นะครับ ที่อาจารย์ได้นำเสนอไว้guideline ให้พวกเราเป็นอย่างดีนะครับ แล้วเป็นเรื่องของการที่เรามีสถาบันที่มีนักศึกษาผู้บริหารที่มีคุณภาพนะครับ รวมถึงการมีนักเรียนเยาวชนนะครับ หลายพันคนที่อยู่ในระบบเป็น user ที่ยิ่งใหญ่นะครับ ถ้าเราต่อยอดไปอีกนิดนึงหา tools หา matchmaking ที่ดีได้ เราอาจจะเจอแพลตฟอร์มที่ดี แล้วทำให้การสเกลไปสู่การสร้างเยาวชนที่มีคุณภาพนั้นไปได้รวดเร็วยิ่งขึ้น นี่คือหนังสือนะครับ ใครที่อยากอ่านนะครับ แนะนำเลยครับ Bidding for Digital Platform นะครับสี่เล่มนี้ดีมาก ๆสำหรับคนที่ต้องการ leverage พลังของตัวเอง ให้มีต้นทุนต่ำที่สุด แล้วไปถึงยอดไปถึงเป้าหมายเร็วที่สุดนะครับ สุดท้ายนี้กลุ่มโปรตุเกสก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับพี่ๆที่ตั้งใจฟังใครมีคำถามก็ถามมาได้เลยนะครับ ยินดีแบ่งปันครับ อารยะคือคำบ่งปริมาณของความดีที่ต้องมีทิศทางครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ